สวัสดีครับ ใน part ที่ 1 นี้นะครับผมจะบอกถึงวิธีการออกกำลังกาย เพิ่มความมั่นคงของข้อไหล่แบบโดยรวมนะครับผมซึ่งจะเหมาะกับคนที่มีเสียงก๊อกแก๊กในข้อไหล่นะเวลาที่เขายกแขนกางแขนหรือใช้แขนนะฮะเหมาะกับคนที่มีภาวะข้อไหล่หลุดข้อไหล่หลวมง่ายนะหรือที่เรียกกันว่า shoulder subluxation นะฮะเหมาะกับคนที่มีการบาดเจ็บข้อไหล่อยู่ก่อนแล้วนะฮะแล้วต้องการให้ตัวข้อไหล่ของเราเนี่ยหรือแขนโดยรวมของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะโดยที่การออกกำลังกายเนี่ยไม่ไปทำให้ตัวข้อไหล่เนี่ยมันบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่งสามารถทำได้ทุกช่วงทุกวัยเลยนะครับผมคนไข้อายุ 70 80 90 เนี่ยก็สามารถทำได้นะหรือคนไข้ที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยสามารถขยับแขนได้พอประมาณนะฮะแต่แขนเนี่ยยังไม่มียังข้อไหล่รู้สึกว่ายังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหลวมๆอยู่นะฮะก็สามารถทำได้นะครับผมถ้าเกิดบริหารบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ตัวข้อไหล่เนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะจากเดิมที่มีภาวะข้อไหล่หลวมลู่ไหล่ลู่ลงมาอย่างเงี้ยก็จะทำให้ตัวไหล่ของเราเนี่ยมันยกขึ้นมาให้ไหล่เนี่ยมันเสมอกันได้นะครับผมไหล่จะได้มีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นเราจะได้ใช้แขนเนี่ยได้อย่างมีสภาพมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกนะฮะ ส่วนวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความมั่นคงของข้อไหล่จะมีอะไรบ้างติดตามชมเลยครับผม วิธีที่1นะครับคือดันกำแพงหมุนแขนเป็นวงกลมนะฮะวิธีการคือให้เราหาลูกบอลขนาดประมาณนี้นะครับผมหรือเป็นลูกจิมบอลเนี่ยใหญ่ๆก็ได้นะที่เราเห็นตามคอร์สตามฟิตเนสหรือตามโยคะต่างๆนะฮะถ้าเกิดทางที่ดีเอาจิมบอลเนี่ยดีที่สุดนะครับผมแต่ผมเนี่ยไม่มีนะใช้เป็นลูกเทนนิสอย่างนี้นะฮะแต่ผมไม่แนะนำนะลูกนี้มันเล็กเกินไปนะครับผมมันจะลำบากเวลาเราบริหารช่วงแขนของเรานะฮะหาเป็นลูกแบบจิมบอลใหญ่ๆเนี่ยจะดีที่สุดนะแต่เกิดใครไม่มีก็เอาเป็นลูกบอลลูกบาสหรือลูกวอลเลย์บอลเนี่ยก็ได้นะครับผมวิธีการก็คือให้เราหาลูกบอลที่เราได้มานะฮะมาวางดันกับกำแพงลักษณะนี้นะฮะดันกับกำแพงลักษณะนี้มือเราก็กางออกอย่างนี้นะครับผมตัวของเราเนี่ยให้ตั้งตรงนะฮะตัวของเราตั้งตรงตัวของเราเนี่ยไม่เอียงอย่างนี้ไม่เอนอย่างนี้นะฮะตัวของเราเนี่ยตั้งตรงตั้งตรงศอกตึงศอกตึงลักษณะแขนวางเท่ากับแนวหัวไหล่ลักษณะนี้นะครับผมไม่ชูแขนขึ้นไม่วางแขนลงแล้วก็ไม่กางแขนนะฮะให้อยู่ในแนวตรงลักษณะนี้จากนั้นนี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้นให้เราออกแรงดันตัวลูกบอลลงไปตรงๆนะดันออกไปตรงๆเลยออกแรงพอประมาณนะไม่ต้องออกแรงแบบดันอย่างนี้นะฮะไม่ต้องออกแรงแบบดันยัดเข้าไปนะฮะคือแค่ตัวของเราเนี่ยตรงแล้วออกแรงดันเหมือนกับตัวโถมของเราตัวโถมลงไปนะฮะและขณะที่ดันเนี่ยไม่ให้ไหล่มันเอียงอย่างนี้นะฮะให้ตัวหลังเราเนี่ยมันตรงไว้ลักษณะนี้นะครับผมนี่คือท่าที่ถูกต้องนะฮะพอดันเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็หมุนลูกบอลนะฮะ ไปทางซ้ายสัก5รอบ1ดันด้วยนะขณะที่เราหมุนเนี่ยเราก็ดันกับตัวลูกบอลด้วยนะฮะ2 3เนี่ยถ้าเกิดลูกบอลมันเล็กมันจะลำบากในการเนี่ย บริหารนะฮะ4 5พอครบ5ปุ๊บก็หมุนกลับ1 2 ดันกำแพงดันกำแพงแล้วก็หมุนไป 3 4 นะฮะพอลูกเล็กๆมากมันจะหลุดมืออย่างเงี้ยนะฮะ5ประมาณนี้นะครับผมท่านี้นะฮะเราจริงๆเนี่ยทำประมาณสัก หมุนไปกลับเนี่ยไปกลับไป10รอบกลับ10รอบอย่างเงี้ยนับเป็น1รอบนะฮะทำอย่างเงี้ยประมาณสัก5รอบต่อวันนะครับผมหรือจะทำมากกว่านั้นได้ยิ่งดีเลยนะฮะหากใครที่มีอาการเจ็บไหล่เยอะหรือไหล่ติดมากนะฮะหรือแบบข้อไหล่มันหลวมมากเกินไปนะก็ให้เริ่มจากฝึกจากท่านี้ก่อนเลยนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นอัมพาตครึ่งซีกมาก่อนเนี่ยไหล่มันเนี่ยขัดๆพวกเนี้ยท่านี้เหมาะเลยนะครับผม วิธีที่2นะก็คือพิงกำแพงตั้งแขนและดันกำแพงนะครับผมวิธีการก็คือให้เรายืนชิดกับกำแพงลักษณะนี้นะครับผมหาขาของเราเนี่ย ก้าวออกมาสักเล็กน้อยนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะฮะเพื่อให้หลังของเราเนี่ยหลังและศีรษะของเราเนี่ยมันแนบกับกำแพงได้เต็มที่นะฮะก็คือพิงได้เต็มที่พิงธรรมดานะไม่ต้องออกแรงแบบดันกำแพงนะแค่พิงธรรมดาอย่างนี้จากนั้นให้เราตั้งแขนให้กางแขนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับผมประมาณนี้หรือถ้าเกิดใครกางขนาดนี้ไม่ได้ก็ประมาณนี้พอดีนะฮะแต่เราไม่ต้องหุบอย่างนี้นะครับผมแขนประมาณนี้จากนั้นเราวางมือลักษณะนี้นะครับผมอย่างนี้นะฮะให้โดยให้นิ้วโป้งของเราเนี่ย นิ้วโป้งสองข้างเราเนี่ยแนบกับกำแพงคือไม่วางมืออย่างนี้นะฮะแต่ให้นิ้วโป้งเนี่ย วางสันมือลักษณะนี้นะครับผมขณะที่เราวางมือเนี่ยตัวของเราเนี่ยไม่ให้มันแอ่นอย่างนี้มานะฮะให้ก้นหลังและศีรษะย้ำนะฮะก้นแล้วก็หลังแล้วก็ศีรษะของเราเนี่ยแนบกำแพงไว้ตลอดเวลาลักษณะนี้นะครับผมนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นง่ายๆเลยคือเราแค่ออกแรงหมุนแขนของเรานะฮะหมุนแขนไปลักษณะนี้นะฮะหมุนแขนเนี่ยไปด้านหลังลักษณะนี้นะครับผมเพื่อต้าน เกิดตัวกำแพงนะออกแรงพอประมาณนะไม่ได้ออกแรงแบบจนหน้าแบบสั่นแขนสั่นนะฮะแค่ออกแรงพอประมาณก็พอให้รู้สึกว่าหัวไหล่ของเราเนี่ยมันได้เกร็งขึ้นมานะฮะโอเคพอรู้หลักการแล้วก็เริ่มนะฮะ1 2 3ดันไหล่เงี้ยเราเวลาขณะที่เราทำเนี่ยเราจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวของแขนของเรานะเพราะมันต้านกับตัวกำแพงอยู่นะครับผมอย่างเงี้ยและขณะที่ทำเนี่ยเราพยายามให้ตัวก้นหลังแล้วก็ศีรษะเราเนี่ยมันแนบกับกำแพงนะคือไม่ดันและให้ตัวของเรามันแอ่นอย่างเงี้ยขึ้นมานะฮะถ้าเกิดมันแอ่นขึ้นมานี่ถือว่าผิดนะครับผม ให้ก้นหลังและศีรษะแนบกำแพงไว้ตลอดและเราแค่ออกแรงดันใช้แขนเนี่ยพยายามหมุนดันกับกำแพงไว้ค้างไว้เป็นเวลา10วินาทีนะฮะโอเค1 2 3เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยอย่างนี้นะครับผมขณะที่เราทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหัวไหล่ของเราเนี่ยช่วงนี้มันจะเกร็งขึ้นมานะฮะคือกล้ามในช่วงนี้มันทำงานอยู่นะครับผมพักแป๊บหนึ่งให้หายล้าแล้วก็เริ่มทำใหม่1 2 3มาเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2เมื่อยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคมาอีกครั้งหนึ่ง1 2 3เริ่ม1 2 3ขณะที่ทำนะก้นหลังศีรษะชิดกำแพงตลอดไม่แอ่นนะ4 5 6 7 8 9 10 3ประมาณนี้นะครับผมทำเงี้ย8 ถึง 10 ครั้งนะฮะนับเป็น1รอบทำทั้งหมด3รอบต่อวันนะครับผมลองทำกันดูนะฮะ ต่อมานะครับวิธีที่ 3 ก็คือพิงกำแพงชูแขนขึ้นนะฮะวิธีการเนี่ยเราทำเหมือนกับเซตท่าเหมือนกับท่าวิธีที่ 2 เลยนะคือให้เราให้หลังเนี่ยก้นหลังและศีรษะของเราเนี่ยแนบกำแพงอย่างนี้นะฮะขายืดออกมาข้างหน้าสักเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตั้งแขนขึ้นลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นให้เราออกแรงดันกำแพงเหมือนเดิมนะฮะแต่ทีนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือให้เราชูแขนขึ้นด้วย ชูแขนขึ้นไปลักษณะนี้นะครับผมชูแขนขึ้นไปเนี่ยชูแขนพร้อมกับพยายามออกแรงดันไปด้วยนะฮะออกแรงแค่ดันพอมานะฮะชูแขนขึ้นไปลักษณะนี้แล้วก็ลงพร้อมกับพยายามดันกำแพงด้วยนะฮะนับพอลงมาปุ๊บก็นับเป็น1ไม่ต้องลงสุดนะฮะลงแค่ประมาณนี้พอโอเคพอรู้หลักการแล้วก็ขึ้นใหม่ ขึ้นดันกำแพงด้วยนะฮะ เวลาทำเนี่ยทำกับพื้นปูนหรือพื้นกระเบื้องพวกนี้จะดีกว่านะถ้าเกิดทำกับพื้นไม้พวกนี้ มันจะมีพวกไอ้เกล็ดไม้เกล็ดไม้พวกนี้มันจะตำเอาได้นะครับผม พอขึ้นเสร็จปุ๊บก็ลงนับเป็น2แล้วก็ขึ้นใหม่ แล้วก็ลง3ขึ้น แล้วก็ลง4ขึ้นช้าลงช้านะฮะขณะที่ทำสังเกตนะฮะมือไม่ได้วางอย่างนี้นะฮะมือนิ้วโป้งชนตลอดนิ้วโป้ง ลง5ประมาณนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยสัก10ครั้งนะฮะนับเป็น1รอบทั้งหมด3ถึง4รอบต่อวันนะครับผม วิธีที่4นะครับคือชูแขนค้างยกไหล่ขึ้นนะฮะวิธีการก็คือให้เราหาดัมเบลมาสัก1กิโลหรือ2กิโลนะหรือถ้าไม่มีดัมเบลเนี่ยก็ใช้เป็นขวดน้ำนะฮะแบบมีน้ำเอาขวดน้ำมา2ขวดแล้วมีน้ำอยู่เต็มขวดเลยนะครับผมขวดน้ำแบบประมาณสัก600 มิลลิลิตรนะที่ขายตามเซเว่นหรือตามพวกห้างทั่วไปนะฮะเอามา2ขวดนะถือไว้ใน2มือลักษณะนี้นะฮะจากนั้นเราทางท่าเริ่มต้นก็คือให้ชูแขนขึ้นอย่างนี้นะครับผมให้ต้นแขนเนี่ยแนบกับหูของเราเลยนะฮะถ้าเกิดเราฝึกใหม่ๆเนี่ยให้ฝึกทำหน้ากระจกเนี่ยจะดีที่สุดนะฮะวิธีการก็คือให้เราชูแขนขึ้นไปนะคือเราแขนของเราเนี่ยชูขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะฮะแล้วจากนั้นเราก็แค่ยกแขนขึ้นไปอีกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ลงนับเป็น1ขึ้น2ขึ้นแค่นี้ฮะ3ขึ้น4ขึ้น5ประมาณนี้นะครับผมพอทำอย่างเงี้ยครบ10ถึง12ครั้งนะฮะนับเป็น1รอบทำทั้งหมด3ถึง4รอบต่อวันนะฮะหากใครดูไม่ทันทำดูใหม่อีกรอบนะฮะ เริ่มแรกก็คือตั้งแขนต้นแขนแนบหูนะฮะจากนั้นเราแค่ชูแขนขึ้นไปอีก1 2 3 4และก็5ประมาณนี้นะครับผมลองทำกันดูนะฮะ วิธีที่5นะครับคือวิดพื้นแขนตรงนะฮะวิธีการก็คือให้เราทำท่าเหมือนท่าวิดพื้นนะฮะให้เหมือนท่าวิดพื้นลักษณะนี้นะครับผมหลังตรงหลังตรงนะฮะหลังตรงจากนั้นเราก็แค่ แอนตัวลงไปลักษณะนี้นะครับผมคือแอนตัวลงไปประมาณเล็กน้อยให้เหมือนว่าไหล่หัวไหล่ช่วงหัวไหล่ของเราเนี่ยมันผุบลงไปนะครับผมคือเราไม่ได้แบบแอนลงไปอย่างเงี้ยทั้งตัวนะฮะหรือไม่แบบไม่โยกอย่างนี้ไปทั้งตัวนะฮะลงมาแค่ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นนับเป็น1แค่นี้เองฮะขึ้น2 3 4 ลงไปจนสุดสะบักนะฮะแล้วก็ขึ้น 5 ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ท่านี้ไม่ไหวนะฮะรู้สึกว่าแขนเนี่ยกำลังแขนยังไม่เยอะนะก็อยู่ในท่านี้ก็ได้นะครับผมเราแค่เอา ผ้าเนี่ยมาวางปูไว้ที่เข่านะฮะจากนั้นก็ทำเหมือนกันก็คือลงไป1แล้วขึ้นมา อย่างนี้นะฮะ2เวลาขึ้นเนี่ยไม่ต้องขึ้นแบบจนหลังโก่งนะฮะหลังเนี่ยหลังของเราเนี่ยตรงตลอดเวลานะฮะเราก็แค่ผุบลงไปแล้วก็ขึ้นมา3ลง แล้วก็ขึ้น4ลง แล้วก็ขึ้น5ประมาณนี้นะครับผมท่านี้จะช่วยให้ตัวกล้ามเนื้อช่วงสะบักของเราเนี่ยมันได้มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะฮะคนที่แบบมีปัญหาข้อไหล่ติดหรือไหล่มันแบบมีการเกร็งเยอะอะไรพวกนี้นะท่านี้จะช่วยได้เลยนะครับผมทำอย่างเงี้ย12 ครั้งนะฮะนับเป็น1รอบทั้งหมด 3-4 รอบต่อวันนะฮะ สำหรับวิธีที่ 5 ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะฮะหากใครที่ทำไม่ถนัดนะครับผมหรือกำลังแขนเนี่ยมันมีไม่เยอะจริงๆนะฮะก็สามารถทำตามวิธีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมวิธีการก็คือให้เราหาเก้าอี้อย่างเงี้ยมาสักหนึ่งตัวนะฮะเก้าอี้ที่มีความมั่นคงนะไม่ใช่เก้าอี้ที่มีล้อเลื่อนนะฮะจากนั้นให้เราอยู่ในท่าเริ่มต้น คือท่านี้นะฮะ คือท่านี้หาดัมเบลมา1ลูกหรือตัวขวดน้ำมาสัก1ขวดนะฮะที่มีน้ำเต็ม นี่คือท่าเริ่มต้นนะครับผมจากนั้นให้เราเนี่ยเอาแขนนะสมมติผมต้องการบริหารแขนข้างซ้ายนะฮะสะบักข้างซ้ายนะฮะผมเอาแขนถือดัมเบลแล้วก็ทิ้งลงไปทิ้งลงไปเลยนะไม่ต้องไปเกร็งไม่ต้องไปเกร็งนะฮะทิ้งลงไปเลยจากนั้นเราก็แค่ดึงแขนขึ้นลักษณะนี้นะฮะ แล้วลงนะเป็น1ขึ้น แล้วก็ลง2ขึ้น ลง3ขึ้น ลง4ขึ้น ลง5ประมาณนี้นะครับผมเวลาลงเนี่ยอย่าไปลงแบบกระแทกอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องขึ้นเร็วนะฮะขึ้นช้า ลงช้าทำให้ smooth ให้มากที่สุดนะฮะขึ้นช้าแล้วก็ลงช้าอย่างนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ย12 ครั้งนะฮะนับเป็น1รอบทำทั้งหมด 3-4 รอบต่อวันหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมหรือเราจะใช้น้ำหนักดัมเบลเนี่ยที่มากกว่านี้ก็ได้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ part ที่ 1 กับวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความมั่นคงของข้อไหล่แบบโดยรวมแบบในท่าแบบง่ายๆท่า basic พื้นฐานนะฮะไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับผมส่วนใน part ที่ 2 ซึ่งเป็นคลิปหน้านั้นจะเป็นการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่นะฮะโดยเฉพาะกลุ่มกล้ามเนื้อ rotator cuff นะครับผมโดยถ้าเกิดใครที่อยากให้กล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยมันมีความแข็งแรงมีความมั่นคงมากขึ้นนะฮะอยากรู้สึกว่าถ้าใน part ที่1เนี่ยมันง่ายเกินไปแล้วเนี่ยก็สามารถทำตามใน part ที่ 2 ได้เลยนะครับผมและเช่นเคยนะเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอยากซักถามอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะหรือจะทักเข้ามาที่ LINE ID ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันใน part ที่ 2นะฮะสวัสดีครับ